สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสเตียนะฮะ อัปเดตข่าวสารช่วงเช้านะครับ ประจำวันพุธที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิม บวกปรีวิวก่อนเกมนะครับ คืนนี้เรอัลมาดริดจะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ในศึก ยู ซี แอล รอบลีกเฟส นัดที่ หก ของฤดูกาลคืนนี้ โอ้โห ยากมากๆนะ แล้วก็บางคนนะครับ บางสื่อด้วยนะครับ ก็บอกว่า อาจจะเป็นนัดที่ตัดสินอนาคตของชาบี อลอนโซก็เป็นได้ นะครับ เพราะว่าช่วงเนี้ย แบบเป็นกราฟหุ้นเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงนะครับ แฟนบอลก็จะเป็นไบโพล่านะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ คืนนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันนะ ส่วนข่าวอัปเดตวันนี้นะครับ มีเรื่องบทวิเคราะห์นะครับ เกี่ยวกับการทำประตูนี่แหละนะ ของเออร์ลิงฮาลันด์นะฮะ แล้วก็กับกิลิยันเอ็มบัปเป้นะ แน่นอนครับ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวเจอกันเนี่ยนะดูเปอร์เซ็นต์กันหน่อยนะครับ ว่าการทำประตูเนี่ยในลีกนะครับ กับการทำประตูใน ยู ซี แอล เนี่ย เปอร์เซ็นต์ต่างกันหรือเท่ากันยังไงนะครับ มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมคืนนี้กับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ เวลาตีสามนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ สำคัญมากๆ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ข่าวอาจจะน้อยนิดนึง ซึ่งข่าวนะฮะ ก็เป็นข่าวที่เกี่ยวกับ ยู ซี แอล ด้วยนะครับ กับสองกองหน้านะ อ่ะ เดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะครับ วันนี้เป็นวันอะไรวะ วันรัฐธรรมนูญใช่ไหมอ่า บางคนก็ปิดนะครับ ปิดทำงานเนาะ บางคนก็ได้ไปทำงานนะครับ อ่ะ ถ้า ได้อยู่ทำงาน ผมว่า มาดูคลิปรีวิวก่อนเกมก่อน นะครับ มีเวลาแน่นอนนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ เช้าๆแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะช้ำใจหรือว่าจะดีใจนะ <laughs> ก็ขอฝากกันก่อนละกันนะครับ สำหรับแบรนด์กาแฟน้องใหม่นะ Hilltop Coffee Roaster เมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรดพรีเมียม คั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณ สั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับ มีให้เลือกทุกระดับการคั่วนะครับ คั่วอ่อน คั่วกลาง คั่วเข้ม ราคาปริมาณตามนี้เลยนะครับ จัดส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับ แล้วก็เพิ่มไปอีกหนึ่งคั่วนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาอย่างที่บอกนะครับ ก่อนหน้านี้หลายๆคลิปก็คือคั่วกลางค่อนเข้มนะครับ อ่า อันนี้ขอโปรโมทหน่อย เพราะว่าเป็นรสชาตินะครับที่เป็นกึ่งกึ่งกึ่งเปรี้ยวเปรี้ยวนิดนึงนะครับ กึ่ง อ่า ขมไม่ขมมากนะครับ แล้วก็หอมกลิ่นผลไม้เหมือนเดิมนะครับ สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เพจนัทกาเซียหรือว่าเพจ Hilltop Coffee Roaster ก็ได้นะครับ ผมมีลิงก์ไว้ข้างล่างอยู่แล้วนะ พร้อมส่งฟรีนะครับ กาแฟอาราบิก้าหอมๆเนี่ยรอท่านอยู่นะครับ อ่ะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคมาเริ่มที่บทวิเคราะห์ก่อนละกันนะครับ จาก The Athletic ยู เค นะครับ คือ ต้องเรียกว่าคล้ายๆการโหมโรงก่อนถึงเกม ค่ำคืนนี้ นะฮะซึ่งสื่อก็ออกมาวิเคราะห์นะครับแต่ไม่ได้เชิงลึกขนาดนั้นนะที่ผมไปดูตัวเต็มแล้วนะครับเขาก็ออกมาวิเคราะห์ อัตราส่วนที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับในการทำประตูทั้งในลีกแล้วก็ใน ยู ซี แอล ของสองนักเตะอย่างเออร์ลิงฮาลันด์นะฮะแล้วก็คิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ เอาของเป้ก่อนนะของเรานะฮะ ก็ยิงไปนะให้กับเรอัลมาดริดนะครับ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะในลาลิก้าบวกกับแชมเปี้ยนส์ลีกนะอันนี้ของเอ็มบัปเป้นะครับส่วนในรายของเออร์ลิงฮาลันด์เนี่ยก็ยิงให้กับซิตี้นะครับบวกกับ ยู ซี แอล นะไปแล้ว สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ดูแบบนี้เป้เหมือนจะ แอบเยอะกว่านิดนึงหรือเปล่า นะครับแต่ว่าของเป้เนี่ยอ่ะเราฝั่งมาดริด ต้องมาเฉลี่ยของเป้หน่อยนะครับเขาเอาไปคิดนะครับว่าการทำประตูในฤดูกาลนี้เนี่ยมันเกิดจากนอกกรอบ นะครับซึ่งคิดเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการทำประตูของคิเลียนเอ็มบัปเป้จากนอกกรอบเขตโทษนะซึ่งเป้นะครับผม ติดหนึ่งในสี่นะกองหน้าในยุโรปเนี่ยที่ทำประตูจากนอกกรอบนะฮะ ไปแล้วสี่ครั้งฟังเหมือนน้อยใช่ไหมแต่สี่ครั้งเนี่ยเป็นสี่ครั้งที่เอ็มบัปเป้นะครับยิงนอกกรอบเขตโทษแล้วค่า เอ็กซ์ จี เนี่ย มันสูงเสร็จแล้วก็ยิงประตูได้คือมันจะมีบางลูกนะครับที่เป้ยิงนอกกรอบแล้วไม่เข้าแต่ค่า เอ็กซ์ จี สูงแต่ไม่เข้าก็มีนะครับแต่ของที่เขาบอกว่าประเมินแล้วนะครับจาก อ่าหนึ่งในสี่ ของกองหน้าในยุโรปเนี่ยแล้วเป้ติดหนึ่งในสี่เนี่ยเขาประเมินแล้วนะครับว่าค่า เอ็กซ์ จี การทำประตูจากนอกกรอบเขตโทษของเป้เนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์สูงอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะถ้ารวมกันแล้วอ่ะนะครับ ฟังงี้มันก็ดีนะ มันเหมือน อวยทีมตัวเองก่อนหรือเปล่าแต่สื่อมันมาจาก The Athletic นะไม่รู้ว่าคนวิเคราะห์เนี่ยเขาเป็นมาริโอคอเตกาน่าหรือเปล่า นะครับเพราะว่าอะไรเมื่อก่อนคอเตกาน่าก็อยู่กับทางมาก้าเนาะก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับ The Athletic นะ อ่ะอันนี้ก็เป็นสีสันละกันนะครับก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับเพราะกองหน้าสองคนเนี่ยเก่งอยู่แล้วนะครับเก่งมากๆด้วยนะครับ แล้วก็ไปปรีวิวก่อนเกมดีกว่านะฮะแต่ก่อนไปปรีวิวนะครับไปดูผลการแข่งขันนะ ชุดแรกกันก่อนนะครับ ยู ซี แอล เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะขอให้ไปโฟกัสที่ทีมใหญ่หน่อยนะฮะอย่างไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยโอ้โหก็คือเปิดบ้านถล่มเลย สามหนึ่ง นะครับอันนี้ก็ขึ้นไปอยู่ที่สอง หรือว่าอยู่ที่สองเหมือนเดิมวะ <laughs> เหมือนจะอันดับเดิมนะครับแล้วก็เชลซีเนี่ยอันนี้อาจจะ ช็อกนิดนึงนะครับ บุกไปแพ้อตาลันตา สองหนึ่ง เพื่อนรักนะครับบาซ่าชนะไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเปิดบ้านนะ สองหนึ่ง ลิเวอร์พูลนี่ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าคืนฟอร์มได้หรือเปล่านะครับ บุกไปชนะอินเตอร์ที่ฟอร์มดีมากๆด้วยนะครับในลีกนะก็เกมล่าสุดเขาเพิ่งถล่มโคโม่นะฮะ สี่ศูนย์ ใช่ไหมอ่าและลิเวอร์พูลก็สะดุดมาแต่เกมนี้เนี่ยโอ้โหบุกไปชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับถึงจะเป็นลูกจุดโทษก็ตามนะแต่ก็ได้สามแต้มนะครับ ก็ อ่าน่าจะอยู่ในเส้นทางอยู่นะครับติดใน สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับที่จะผ่านเข้ารอบ ยู ซี แอล เนาะ แอตเลติโกนะครับผมก็บุกไปเอาชนะอ่า พี เอส วี ไอน์โฮเฟนนะครับ แล้วก็อ่ะคู่ใหญ่คู่สุดท้ายแล้วกันนะครับก็คือ ท็อตแนม ฮอสเปอร์ นะครับเปิดบ้านชนะอ่าสลาเวียปาร์คนะครับ สามศูนย์ นะคืนนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับคู่ใหญ่สุดน่าจะเป็นคู่เรานะถ้าผมจะไม่ผิด นะครับ แล้วก็ปรีวิวก่อนเกมจริงๆดีกว่านะครับสำหรับคืนนี้เรอัลมาดริดนะครับจะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะในศึก ยู ซี แอล รอบลีกเฟสนัดที่หกของฤดูกาลคืนนี้เวลาตีสามนะฮะเวลาเดิม <laughs> ของยุโรปนะฮะไปฟังความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับ ก็ปัญหารุมเร้านะทั้งโค้ชแล้วก็นักเตะนะครับ เกมล่าสุดก็แพ้คาบ้าน อย่างที่บอกนะเซลตาบีโก้ก็ชนะเราไป สองศูนย์ นะครับถือว่า เอ่อเกมนี้อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่เป็นการตัดสินอนาคตของทั้งทีมได้คือตอนแรกเนี่ยสื่อมีการวิเคราะห์นะครับว่าอาจจะเป็นการตัดสินอนาคตของแค่ชาบีอลอนโซคนเดียว นะว่าจะถูกปลดหรือว่าจะอยู่ต่อไปนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่านักเตะ ที่มันแบบ เรียกว่าไงดี เดอะบนเดอะบนนี่มันเจาะจงไว้หน่อย นักเตะที่มีปัญหาเออที่มีปัญหาบางคนเนี่ยอาจจะถูกพิจารณาด้วยนะครับพิจารณาในการออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ด้วยนะครับ ปัจจุบันนะครับก็อยู่ในอันดับหกนะมีอยู่สิบสองแต้มนะครับในตาราง ยู ซี แอล รอบลีกเฟสนะครับก็ยังถือว่าอยู่ในเส้นทางการที่ติดในหนึ่งในแปดนะครับที่ผ่านเข้ารอบไม่ต้องเพลย์ออฟนะครับ เกมนี้นะครับผมก็จะไม่สามารถใช้งานมิลิเตานะครับที่ มีอาการเจ็บแฮมสตริงก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ต้องพักไปสี่เดือนนะครับ ส่วนในรายของเมนดี้อาราบาเฮาเซนกาบาคาวเทรนนะครับยังคงต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ล่าสุดมีการอัปเดต ขึ้นมานะครับเมื่อค่ำคืนนะ ของคีเลียนเอ็มบัปเป้ก่อนอันเนี้ย บอกตรงนะถ้าไม่ได้ลงจริงแม่ง ผมมองถึงขั้นคาบ้านเลยอ่ะ คือ ถึงลงอ่ะผมก็มองว่าอาจจะสะดุดด้วยซ้ำอ่ะ แต่ถ้าไม่ได้ลงจริงอ่ะผมว่าแอบจะคาบ้านนะเว้ย คือผู้สื่อข่าวอารัญชาโรดิเกสนะครับเขาก็บอกว่าเป้เนี่ยมีอาการ อาบาดเจ็บนะครับตรงกล้ามเนื้อขาซ้ายอ่ะ ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มี squad list นะครับ ออกมาประกาศนะก็ต้องรอดูนะครับว่าสโมสรเนี่ยจะใส่ชื่อเป้หรือเปล่าจะพร้อมหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้มีแนวโน้มว่าอาจจะไม่ได้ลงเล่นไม่ใช่ได้ลงเล่นดิอาจจะไม่ได้มีรายชื่อในเกมนี้เลยนะครับเพราะว่าเมื่อวานก็ไม่ได้มีภาพในการฝึกซ้อมด้วย นะแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับเอดูอาโดกามาวิงกาคนนี้เนี่ย เขาบอกว่าถูกตัดรายชื่อออกไปแล้ว นะครับอันเนี้ยเหมือนเจ็บตั้งแต่เกมที่แล้วแล้วนะ เกมที่แล้วอ่ะกับเซลตาบิโก้เนี่ยไม่ได้ลงนะแต่ว่ามีรายชื่อแต่เกมนี้เนี่ย เหมือนจะ ไม่ได้แล้วนะครับก็ตัดชื่อออกไปแล้ว นะ เสียหายว่ะคือ โอ้โห พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกจริงว่ะมาเกิดขึ้นตอนแบบสิ้นปีด้วยนะ คือบางคนมองไปถึงขั้นแบบ ไหนๆก็ไหนๆแล้วแม่งแพ้ไปเลย เข้าใจได้นะแต่อย่างที่บอกนะครับเราก็ต้องสู้อ่ะให้ถึงที่สุดอ่ะนะครับ อ่ะไปดูความพร้อมของซิตี้กันหน่อยนะครับ โค้ชเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะ เกมล่าสุดนะครับก็เปิดบ้านถล่มนะครับซันเดอร์แลนด์ สามศูนย์ ในอ่าลีกนะครับผมปัจจุบันในตาราง ยู ซี แอล เนี่ยอยู่อันดับ สิบสอง นะครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนเนาะอันดับในตารางนะครับ มีอยู่ สิบ แต้มนะครับเกมนี้จะไม่สามารถใช้งานโควาซิชนะครับแล้วก็จอห์นสโตนนะที่ยังคงต้องพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บนะครับส่วนในรายของโรดรีนะครับโรดรีเนี่ยก็เขาบอกว่า คือ ไม่รู้ว่าจะเช็คฟิตทันหรือเปล่านะครับแต่คือถ้าไม่ทันอ่ะก็น่าจะใช้นิโก้กอนซาเลสไปเหมือนเดิมแต่ว่าอยากให้ทันนะแฟนซิตี้บอกว่าอยากให้ทันเพราะว่า ถึงนิโก้จะฟิตสมบูรณ์อ่ะแต่คนไว้ใจได้อ่ะก็คือโรดรี นะครับ ไปดู line up สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดจากเว็บ SofaScore ดีกว่า นะคือ SofaScore เนี่ยทำของเราเนี่ยออกมาถ้าหาก ในกรณีที่เอ็มบัปเป้นะครับพร้อมนะลงสนามแต่ถ้าไม่พร้อมเนี่ยสื่ออย่างมาก้านะครับบอกว่าคู่หน้าอาจจะเป็นวินิซิอุสคู่กับทางโรดิโก้ นะครับอ่ะเดี๋ยวมารอดูกันนะฝั่งของเรา สี่ สี่ สอง จริงเหรอวะ ไม่รู้รอดู นะครับตอนนี้ไม่รู้เลยอลอนโซแม่งจะเล่นแผนเลยนะครับ start line up มาเมื่อก่อนคาดเดาพอได้นะแต่ตอนนี้ เดาไม่ถูกเลยนะครับหรือว่าดีไม่ดีนะกลับไปใช้ แผนของอันเช่หรือเปล่านะ diamond นะครับเอาจูดลงมาเอามาเล่นข้างหลังกองหน้าแล้วก็คู่หน้าก็จะเป็นวินิซุสคู่กับโรดิโก้ ไม่แน่นะก็ต้องรอดูนะครับแต่เอาแผนนี้ก่อนแล้วกันนะครับผู้รักษาประตูทีโบกุกตัวนะครับกองหลังก็จะมีกาเลลัสนะครับรูดิเกอร์อาเซนซิโอนะครับแล้วก็อบาเบเดเป็นแบ็คขวานะฮะกองกลางนะครับก็จะมีเบลลิงแฮมนะชูอามินีดานี่เซบยอสอาดากือแลนะครับกองหน้าก็วินิซุสคู่กับเอ็มบัปเป้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวถ้าเอ็มบัปเป้ไม่ได้ลงก็จะอาจจะมีปรับเปลี่ยนแต่ถ้าได้ลงก็อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งทีมเยือนนะครับ สี่ สาม สาม แมนซิตี้นะครับดอนนารุม่าเฝ้าเสานะครับ back four นะครับ นูเนสนะ ดิอาส กวาดิโอ แล้วก็โอไรลี่นะครับกองกลางนะครับแบนโดซิลวานะครับนิโก้กอนซาเลสแล้วก็ทิจานี่ไรเดอร์นะครับกองหน้านะฮะฟิลโฟเดนนะครับเชอร์มี่โดกูและหน้าเป้าเออร์ลิงเบราฮาลันนะครับ คือถ้าเปรียบเทียบแค่ในลีกเขาดูดีกว่าเยอะ นะฮะ ชนะด้วย นะเปิดบ้านด้วยเหมือนเราเลยเปิดบ้าน เปิดบ้านคาบ้าน <laughs> นะครับ คือถ้าทุกอย่างถ้าจะให้พลิกสถานการณ์จาก หลังตีนมาเป็นหน้ามือ <laughs> อันนี้พูดตรงๆนะหลังตีนมาเป็นหน้ามือเนี่ย ผมว่า เกมนี้เนี่ย แม่งต้องชนะ ถ้าชนะเนี่ยมันจะกลบอะไรหลายๆอย่างนะครับดราม่าหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยลงไปเยอะมากเพราะอะไรแม่งชนะซิตี้อ่ะชนะทีมใหญ่อ่ะ อืม แต่ด้วยเป็นความเป็นชาบิลอนโซ่ผม ผมไม่รู้เลยว่ะว่า มันมันจะออกมา work หรือว่ามันจะออกมาเน่าเฟะกว่าเดิม <laughs> นะครับถ้านักเตะเราเจ็บไปเยอะขนาดนี้คือนักเตะเราที่เจ็บไปเนี่ยถ้านับนะ มันก็ประมาณ หกเจ็ด คนน่ะ นะครับที่ยังไม่รวมเช็คฟิตอ่ะหกประมาณ หกเจ็ด คนน่ะแต่ของซิตี้เนี่ยแค่สามคนรอเช็คฟิตอีกคนหนึ่ง นั่นแหละนะครับผมว่าความต่างนักเตะตัวเจ็บก็ตรงนี้ละหนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้เอามาเป็นข้ออ้างอะไรหรอกขี้เกียจพูดละไอ้เรื่องข้ออ้างนักเตะเจ็บ ไม่อยากพูดละนะครับแต่พูดถึงว่าในความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองแบบนี้นะครับมันคือนักเตะเจ็บมันเยอะกว่านะครับของเรานะ มันอาจจะส่งผลไม่มากก็น้อยนะครับ มันก็ต้องสู้ให้สุดถึงที่สุดอะนะครับไม่รู้อะแพ้ชนะเสมอ นะ ผลเสมอก็อาจจะเกิดขึ้นได้บอลสามหน้านะครับ แต่คือ มุมแพ้มีไหมมี นะกับเซลต้าก็ยังคาบ้านมาแล้วแต่ถ้าจะเรียกทุกอย่างกลับมาศรัทธาความมั่นใจนะครับแล้วก็ เขาเรียกไงดราม่าจะได้ล้มล้างไปอ่ะ ก็ต้องชนะ ขอสอง สองสกอร์ได้ไหม ผมว่าเราเฉือน หนึ่งศูนย์ กับเสมอ สองสอง ทำไมถึงเอาเสมอ สองสอง และแค่ชนะ หนึ่งศูนย์ ชนะ หนึ่งศูนย์ เนี่ยผมว่ามันต้องดูก่อนว่ากองหน้าเนี่ยใครจะได้ลง นะครับ ถ้าเป็นเป้ก็อาจจะเป็นเป้นี่แหละที่ยิง นะ แต่ไอ้ที่ไอ้เสมอ สองสอง เนี่ย คือตอนนี้กองหลังทั้งสองทีมก็ไม่ค่อยดีพอๆกันนะ เออ คือของซิตี้เนี่ยเพิ่งฟื้นนะครับกลับมาในเกมที่แล้วเกมก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยดีของเราเนี่ยมันเวียนนะครับไอตัวหลักเจ็บไปตัวสำรองขึ้นมานะครับหรือว่าตัวหลักที่อ่าตัวสำรองที่เคยเป็นตัวหลักก็มาแทนอะไรแบบนี้ นะ ผมว่าสองสกอร์นี่แหละนะครับแล้วก็ทุกคนคิดว่าสกอร์เท่าไหร่ก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ แล้วก็ไปฟังบทสัมภาษณ์นะ press conference ของชาบี อลอนโซกันหน่อยนะครับอลอนโซบอกว่านี่คือเกมใหญ่นะมันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเราที่จะเก็บสามแต้มเพิ่มในแชมเปี้ยนส์ลีก เบเนเบลเนี่ยจะมีบรรยากาศค่ำคืนแชมเปี้ยนส์ลีกอันน่าเลืองชื่อนะ ซึ่งเกิดขึ้นอีกครั้งแล้ว นักเตะรู้ดีว่าเราเนี่ยกำลังทำอะไรเผชิญหน้ากับเกมแบบไหนแล้วก็เราเนี่ยควรจะเล่นให้ดีที่สุด เราเตรียมพร้อมทางจิตใจมารับมือกับเกมแบบนี้แหละกับสิ่งที่ต้องเผชิญ ที่มีความสามัคคีและก็มีความเชื่อมั่นนะ เราเนี่ยจะชนะในเกมนี้นี่ เป็นไงมั่นใจไหม <laughs> นะครับ เพื่อที่จะทำเช่นนั้นเราเนี่ยต้องเล่นให้ดีที่สุดด้วยจังหวะที่ดีและความเข้มข้นที่สูงมากๆนะ แล้วก็นักข่าวถามนะครับว่าความรู้สึกของคุณตอนนี้เนี่ย เออลอนโซ่ รู้สึกโดดเดี่ยวไหม รู้สึกแบบว่าเหมือนตัวเองเนี่ย <coughs> ไม่ได้เป็นที่ต้องการของทีมหรือเปล่านะครับอลอนโซ่ก็บอกว่านี่คือทีมนะแล้วก็เราเนี่ยทุกคนยืนหยัดร่วมกัน เมื่อคุณเนี่ยเป็นโค้ชของเรอัลมาดริดคุณต้องเตรียมพร้อมนะที่จะสนุกกับสถานการณ์เหล่านี้อย่างสงบแล้วก็มีความรับผิดชอบให้มากๆผมตั้งหน้าตั้งตารอทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นซึ่งจะเริ่มจากเกมนี้แหละ หลังจากจบเกมกับเซลตาที่ผ่านมาเนี่ยแล้ววันนี้มันก็แค่เจอกับซิตี้จริงเหรอ เดี๋ยวนะ พูดว่าก็แค่เจอกับซิตี้อ่ะ โอ้โห เอาวะเอามา ในวงการฟุตบอลเนี่ยคุณสามารถเปลี่ยนมุมมองนะอย่างรวดเร็วได้นะแล้วก็คุณเนี่ยจะมาถึงจุดนี้ให้เร็วคุณก็ต้องมั่นใจแล้วก็แข็งแกร่งเข้าไว้ นี่เฮ้ยผมชอบอ่ะ ไม่ได้ประชดนะผมชอบจริงคือไม่มั่นใจอ่ะ นะครับแต่ไม่รู้ชนะหรือเปล่า อันนั้นรอดูอีกทีเอามั่นใจไปก่อน <laughs> นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับการเปลี่ยนตัวตนของทีมการเปลี่ยน culture ของทีมเนี่ยอันเนี้ยสื่อแม่งยิงถามประมาณว่า เหมือนประมาณอลอนโซ่แม่งไม่รู้เรื่องอะว่า culture ของทีมเป็นยังไงอะแต่โอ้โหอลอนโซ่อยู่นี่มาหลายปีนะอ่ะมาฟังเขาหน่อยนะครับอลอนโซ่บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องการเปลี่ยนแปลงนะแต่มันอยู่ที่การปรับตัว ในท้ายที่สุดผมเนี่ยรู้ว่าวัฒนธรรมของเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นอย่างไรดีมากด้วยนะเพราะว่าผมอยู่ที่นี่มาก่อน และนั่นน่ะคือเหตุผลที่ว่าทำไมเนี่ยพวกเขาถึงเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกคุณเนี่ยต้องปรับตัวนะเข้ากับวัฒนธรรมที่นี่และเรียนรู้นะจากมันท้ายที่สุดแล้วมันต้องมีกระบวนการที่คุณต้องมีปฏิสัมพันธ์กับนักเตะและก็วิธีการที่คุณอยากจะเล่นนะ บางวันมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีบางวันมันก็ไม่ดีนะในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย จากเกมใดๆก็ตามเนี่ยเราก็จะได้ข้อสรุปจากเกมนั้นๆแล้วก็ต้องดำเนินการเพื่อปรับปรุงทีมต่อไป เราต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์นี้ด้วยพลังงานที่เต็มที่และการคิดบวกเข้าไว้ <laughs> นะครับ นี่เป็นสิ่งเดียวที่จะพลิกสถานการณ์ให้มันดีขึ้นมาได้ เอาเชื่อมั่น <laughs> นะตอนนี้อะไรก็ใส่ให้ไปสุดไปก่อนนะครับคำพูดการวิเคราะห์นะครับความมั่นใจอ่ะ เชื่อในอลอนโซ่อันนี้ผมพูดจากใจเลยนะ ผมอยากจะสื่อไปถึงแฟนบอล นะครับของเรอัลมาดริดเนี่ย ที่ เจาะจงเลยนะครับว่าอลอนโซ่เอา ผมเข้าใจพวกคุณทุกคนนะ ผมเคยอยู่ฝั่งพวกคุณทุกคน พักใหญ่ๆเลย นะครับแต่เชื่อไหม ผมว่า หลังจากนี้เนี่ยสมมุติมีการปลดจริงอ่ะ ทุกคนคิดว่าจะเป็นใคร บางคนมองเจอร์เก้นคล็อป บางคนมองซีนาดินซีดาน บางคนบอกว่าไปเอา คอนเต้ ช้อยที่ทุกคนเสนอมาเนี่ย มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับ ในช่วงตลาดฤดูหนาว คือสื่อก็บอกนะครับว่าถ้าหากโดนปลดจริงอ่ะ น่าจะเป็นอัลบาโร อาเบลัว ไม่ถูกใจแฟนบอลอีก นะครับคือมันไม่ เอาตรงมันไม่มี ดีกว่านี้แล้วอ่ะ ถ้าจะเอาดีกว่านี้คุณต้องไปรอซัมเมอร์อ่ะ ถ้าคุณจะปลดตอนนี้นะถ้าสมมุติว่าผลงานไม่ดีอ่ะแต่มันก็ไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับมาดริดก็เคยปลดตั้งปลดโค้ชเนี่ยกลางอากาศมาแล้วนะฮะช่วง กลางซีซั่นเนี่ยก็ปลดแล้วก็มี interim เข้ามาก็เคยมี นะครับ แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยซื้อนักเตะเข้ามาเยอะอลอนโซ่กำลังสร้างทีม แล้วปลดเพราะว่าแพ้ แต่ ดูจากตารางในคะแนนสิทุกคน คือทิศทางการเล่นนะครับแล้วก็ความ เขาเรียกว่าไงดี ความตอบสนองกับแฟนบอลเนี่ย ยังไม่ถึง ดีขนาดนั้นอะนะครับแต่คะแนนในตารางอะในลาลิก้าอันดับสอง ยู ซี แอล อันดับหก ยังอยู่หนึ่งในแปด คุณจะเอาอะไรอีกอะ ลองดูในยุคอันเช่ดิ อันเช่ได้ไปเพลย์ออฟอะ ใน ยู ซี แอล อะแต่เล่นแบบอ่าเล่นแบบมีทรงหลายๆคนก็ดูมา แต่ไปเพลย์ออฟอะนักเตะเหนื่อยอะนะฮะแล้วก็ในลาลิก้าก็อาจจะจบอันดับ ดีเหมือนกันสองเหมือนกันนะครับแต่อันเนี้ยปีแรกเนี่ย ไม่ให้โอกาสแล้วอะให้โอกาสแค่เนี้ย แม่งมึงแพ้อะไรไม่รู้โง่ๆ กูจะบอกกูอยากให้ปลด กูอยากให้ออกไปเลย คุณใจร้ายไปไหมอ่ะ คือมันไม่ได้เกี่ยวว่าใครดูบอลเป็นไม่เป็นนะ มันเกี่ยวด้วยว่า ถ้า เราให้โอกาสตั้งแต่เขาก้าวเข้ามาในทีมในการคุมทีมแล้วเนี่ย อย่างน้อยนะ อย่างน้อย ถึงมันจะเละเน่าเฟะก็ตามนะจนไปจบฤดูกาลหรือว่าพลิกสถานการณ์มาได้ จนถึงช่วงซัมเมอร์เนี่ย ผมว่าควรให้โอกาสอย่างน้อยถึงเดือนมิถุนายน นะครับ หรือว่าพฤษภาเนี่ยแหละนะจนจบฤดูกาลน่ะ ก็ต้องรอดูนะครับ อันนี้เป็นความในใจ <laughs> ขอพูดหน่อยนะครับ แต่ขอดูอะไรนิดนึงได้ไหม อันนี้ไม่ใช่แถมข่าวนะ คือแอบมีผู้ขิง <laughs> นี่ ดาโซนทีวีครับ ไปสัมภาษณ์กูตีนะ รู้ทั้งรู้นะ สถานการณ์ของทีมเป็นแบบนี้นะ บอกว่ามาดริดเนี่ยจะเปิดบ้านเอาชนะซิตี้ ห้าศูนย์ <laughs> เออ ก็อ่ะความเชื่อมั่นของเขานะครับ กูตีก็ นั่นแหละนะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตข่าวแล้วก็ปรีวิวก่อนเกมนะครับ ก่อนจากไปนะครับ ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะสำหรับแบรนด์กาแฟน้องใหม่นะครับ Hilltop Coffee Roaster เมล็ดกาแฟคั่วอาราบิก้าเกรดพรีเมียมคั่วสดใหม่ด้วยใจส่งตรงถึงมือคุณสั่งตอนนี้ส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับ มีให้เลือกทุกระดับการคั่วนะครับคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนะครับ ราคาปริมาณตามนี้เลยนะครับ จัดส่งฟรีทุกออเดอร์ แล้วก็มีหนึ่งคั่วเข้ามาใหม่นะครับคั่วกลางค่อนเข้มนะฮะอันเนี้ยคนที่ชอบกึ่งๆนะครับกึ่งขมกึ่งเปรี้ยวนะครับ แล้วก็รสหอมเหมือนเดิมนะครับ อันเนี้ยก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เพจนัทกาซิยาหรือว่าเพจ Hilltop Coffee Roaster ก็ได้นะครับ ผมมีลิงก์ไว้ข้างล่างอยู่แล้วนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ Hilltop Coffee Roaster นะครับ อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันนะครับ ในไลฟ์สดหลังเกมนะครับ อันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมขอดู นิดหนึ่งนะครับ คือคือไลฟ์แน่นอนนะครับ แต่ว่าผมขอดูตรงที่ว่า ผมจะไลฟ์ทันทีเลยหรือเปล่า นะครับ หรือว่าจะไลฟ์ตอนสองทุ่ม อืม อันนี้ขอรอดูอีกทีนะ แต่ไลฟ์แน่นอนนะครับพรุ่งนี้เพราะมันเป็นเกมใหญ่ ถึงจะคาบ้าน <laughs> เสมอนะครับ หรือว่าชนะนะ ก็ต้องรอดู นะครับ อ่ะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำคัญมากๆ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ในไลฟ์สดหลังเกมนะครับสำหรับวันนี้ช่องนายกาซียาขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ